เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ กับงานบางแสนครับ ใครไม่มานี่ตกข่าวแน่นอนกับงานนี้ฮะ Hilux Revo Racing Mania ครับเฟี้ยว Fast Fest ดวลกันมันกว่า ก็ ในซีซั่นนี้ครับจะมีการแข่งขันเช่นเคยครับ รุ่นใหญ่ของเรา Super Revo แต่ปีนี้ฮะมีนักแข่งหน้าใหม่ ทีมใหม่ รถใหม่ที่จะมาร่วมทำการแข่งขัน รับประกันนะสีสันสดใสฮะความแรงไม่เป็นรองใครแน่นอน ไปดูด้านในกันเลยดีกว่า
ทำให้ล้อเล็กๆไว้ เพราะเราไม่ได้เลี้ยวใช่ไหมเราตรงอย่างเดียวนะครับ
ต่างเรามีหมดแล้วรองรับแล้วนะครับแล้วก็ดูเทอร์โบสองลูกพี่ลูกก็เริ่มเลย
อ้าว
อยากเป็นนักแข่งหรือไง
ไม่พอนู่นมี
เท่ดี
ด้วย
หุ่นก็ละหุ่น
กลัวไม่เร็วไง
ถูกต้อง
ก็เป็นเจ้าของรถแล้วไม่พอใจไง
โชว์เวลาลงเลข7ให้ดูแน่ๆ
สวัสดี
ลงไป
แต่ไม่เคยใส่ชุดนักแข่งอะนะ
ตามชม
ใช่ อันนี้หุ่นก็ดี
มองหน้าผมเลยนะฮะ
แล้วก็ปีนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างของเรา Super Revo
ไม่อยากจะลงไปขับ
ก็ถามว่าพร้อมไหม ก็
พี่ต้น
Super Revo
พี่ต้นแค่
ก็พร้อมอยู่นะ
เหนื่อยแล้วนะครับ
ครับผมความพร้อมก็พร้อมอยู่ ก็มีอะไรมากสนามที่แล้วผิดพลาดหน่อยกล่องอิเล็กทรอนิกส์ไหม้
รถแบบนี้
น้ำเข้า
ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ก่อนเอ้ยสนามก่อนนี่นี้
สุดท้ายอ่ะ
สนามท้าย
ไปจอดยังไงให้น้ำเข้า
ลูกน้องล้างรถแล้วน้ำเข้ากล่องไหม้
หน้าเฟซแล้วล้าง
ครับ
อยากจะสะอาดอยากจะมาจอดโชว์
ครับ
น้ำเข้ากล่อง
น้ำเข้ากล่อง
หลับไปเลย
ก็เลยไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยวหนามนี้ใหม่
พร้อมเนี่ย
ครับผม เดี๋ยว
เลย
ต้นเดือนหน้าสุราษฎร์เจอกันครับ
ไปแน่นอนสุราษฎร์
ไปครับ
นะฮะ
ต้องใช้ลูกสอง
คนขับปีนี้เปลี่ยนไหมหรือยังไง
รักเดียวใจเดียวเต้าหู้แปดริ้ว
เต้าหู้แปดริ้ว
ไม่เอาไม่อยู่
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวทิพย์จะไปดูแลช่วงล่างเหมือนเดิม
ครับผม
ใครที่มาถึงแล้ว
มีอะไรอัปเดตไหมจากปีแล้ว
ลงทะเบียนให้เราที่หนึ่ง
ก็
ถ้าเกิดคุณไม่ลงทะเบียนแล้ว
ปรับเปลี่ยน ช่วงล่างใหม่อะไรใหม่หน่อยอะไรครับ แล้วก็
ครับผม
เก็บรายละเอียดมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็เรื่อง
มันหายไปไหน
พวกระบบไฟ
สุดท้ายก็จะมา
เก็บรายละเอียดพวกชุดไฟพวกอะไรใหม่ครับผมให้มันเสถียรขึ้น
โดนตลอด
นั่นแหละ
ผมก็จะบอกว่า
ได้เป็นกำลังใจให้ช่างกล้าชลบุรี
ครับผมฝากเชียร์ช่างกล้าชลบุรีด้วยครับ
สวัสดีครับสอง
สวัสดีครับพี่
ไม่ได้เจอกันนานครับช่วงนี้หลังจากจบซีซั่นไป
ครับผม
เรามี ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับ Super Revo ไหม
เพิ่ม Super Revo คันใหม่อีกหนึ่งคันครับของพี่ตั้มคัดใช่ครับ
ตอนนี้มันมีคันนะขออีกที
สร้างอีกหนึ่งคันเพิ่มขึ้นมาเก็บข้อผิดพลาดของปีที่แล้ว มาแก้ไขหมดเลยใช่ครับ
แทนคันนี้ อ๋อคันเดี๋ยวคันใหม่เสร็จเนี่ยคันนี้ก็จะปลดระวาง
คันนี้ตั้งใจให้วิ่งเข้ารอบลึกๆทุกสนามครับอยากได้แชมป์ประจำปีปีหน้าครับ
สรุปก็จะส่งสองคันว่างั้นเถอะ
ใช่ครับส่วนอีกคันหนึ่งผมต้องการเลข7ครับด้วยเวอร์ชั่น body เราก็ทำมาปีนึงแล้ว แล้วเราคันนี้เรามีเป้าหมายอยากวิ่งแบบฉีกเลยคือถ้าเกิดว่าชักคลัตช์ไปไม่พังก็ดังแน่นอนเอาอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อ อ๋อเอางั้นเลย
คุยง่ายๆใช่ครับ
ก็วางแผนไว้ค่อนข้างดี
คือถ้าพังก็ไม่เจ็บไม่เสียใจเพราะว่าเรามีอีกคันที่ตั้งใจวิ่งประคองใช่ครับจะ
อันนี้มันยืนอยู่แล้วปล่อยมันยืนไปอ๋อเข้าใจได้
ไม่บู๊คันนี้แล้วอยากปีที่แล้วที่ยกล้ออะไรอย่างเงี้ยเราสงสารรถไงใช่ครับ
แต่คันนั้นจะเอาแบบลึกเลย
เอาละครับ
ใช่
เรามองเห็น
อีกสักครู่เดียวนะครับผมนะกับ
ใช่ครับ
Your Boy TJ
โอ้ยอย่างนี้น่ากลัวฮะแล้ว
จะขึ้นเวทีแล้วนะฮะสำหรับใครที่
หน้ายาวเราเป็นไงบ้าง
หน้ายาวเราก็
อยากจะรอดูคอนเสิร์ตนะฮะเราเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปครับความสนุกจะเกิดขึ้นบน
ไว้เร่งตอน Souped Up เลย จะใส่ลิปตี้ ครับผมใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่โอ้
เวทีนะครับของ
ใช่
โหสนุกสุดมันจริงๆกับ
Hilux Revo Racing
ครับผม
งานของเรา Racing Mania
2025 เฟี้ยวฟ้า
ได้ครับ
ต้องยอมครับยังไงฝากติดตามทีม
เฟสดวลกันมันกว่า
2อย่างเปอร์เซ็นต์นี่
เจอแน่นอนครับกับ
ได้ครับ
Your Boy
โอเคครับ
ครับ
TJ นะครับบน
ครับ
สวัสดีครับ
เวทีนะฮะ
ครับผมยังไงเชิญเพื่อนๆ FC นะครับ ไปแข่งกันสุราษฎร์ธานี1 2 3ครับผมสิงหานี้ครับผม
แล้วก็ FC 2อย่างเปอร์เซ็นต์เจอกันแน่นอนพี่น้องภาคใต้
ครับเจอกันแน่นอนใช่ครับ
ได้ครับวันที่1 ถึง 3 สิงหาโอเคนี่ฮะอย่าลืมครับ2อย่างเปอร์เซ็นต์โอเคครับ
ครับผม ครับ ครับปีนี้สร้างสถิติใหม่ให้ดูแน่นอน ครับผม
รู้เรื่องขอบคุณครับ
ครับ
ด้านนี้สีแดงครับช่างแจ็คบางยาแพรกครับอีกหนึ่งสีแดงครับ นัด STM นะอุดรธานี แล้วก็ อาจารย์อ้ำ ADM คันนี้ครับเป็นหนึ่ง Super Revo ที่มาไกลที่สุดในประเทศไทย เพราะว่านี่ฮะอุดรธานี แล้วก็สนามแรกครับ ต้องไปสุราษฎร์กันเลยทีเดียวนี่ฮะคันนี้ก็จะเป็นรถที่เดินทางไกลที่สุดนะในนักแข่งทุกท่าน แล้วก็คันนี้ครับก็ถือว่าเป็นการ modify นะเป็นตัวแทนของภาคอีสาน แล้วก็ปรับแต่งโดยพี่นัท ATM แล้วก็ผลงานค่อนข้างดีนะสำหรับปีแล้วครับพี่นัทเดี๋ยวไปดูครับว่าปีนี้ จะเป็นแชมป์หรือเปล่าจะล้มช่างแจ็คได้หรือไม่ ติดตามพี่นัทด้วยครับ
ถูกต้องคือแต่งสวยไม่พอเราเห็นด้านนอกแต่งสวยไปแล้วพอพูดถึงความแรงก็จะ
สำหรับรถคันใหม่ครับผมครับ ครับแผนเป็นแผนหรือเปล่าครับบอกรถไม่เสร็จเป็นแผนหรือเปล่าครับเป็นแผนแบบรถจะไม่เสร็จอะไรอย่างงี้แต่พอสุราษฎร์ถึงเสร็จอย่างนี้ไม่ได้นะ
และนี่ครับคือช่วงสุดท้ายของงานวันนี้ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตจาก U-Boy TJ แล้วก็ครั้งหน้าครับ เราจะไปภาคใต้ครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีสนามกม 18 วันที่ 1 2 3 สิงหาคม แล้วเจอกันครับงานหน้าพี่น้องภาคใต้เตรียมตัวไว้ให้ดี Hilux Revo Racing Mania 2025 เฟี้ยว Fast Fest ดวลกันมันกว่าครับ